สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องโอปอลแฟมิลี่นะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ ที่พัทยาฝนตก แต่ว่า ตกไม่แรงนะคะ ตกแป๊บเดียว ตอนนี้พ่อควานก็ ไปแก้ มัดนะคะ แม่คุณยายคำแพงนะ จะพามาล่าม กกหลักนะคะ ที่เขานอน โอ้แฉะ เดินไม่ได้แฉะ ค่ะกำลังเดินมานะคะ พอดีเลยหญ้ากำลังแห้งนะคะ ฝนตกลงมาก็ พอได้หล่อเลี้ยง
เวียนเวียนแน่
ตรงนี้คือบริเวณบ้านของแม่ควานนะคะ พามานอน ที่นอนตอนเย็นนะคะ ตอนคืน โอ้ พ่อควานเพิ่งกลับมาจากเกี่ยวหญ้านะคะ เกี่ยวหญ้ารอบ เย็น ไม่กินน้ำเหรอ ฮะ หญ้าเริ่มเขียวแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น บริเวณที่แม่ควานปลูกผักไว้นะคะ นี่จะเป็นมะเขือตอแหลนะคะ นี่คือลูกของเขา นี่ค่ะ โดนฝนนะคะ รู้สึกว่าชุ่มชื้นมาก ดูเขาสดชื่นขึ้นนะคะ น้ำฝนกับน้ำ บาดาลมันเนาะค่อนข้างแตกต่างกันเนาะค่ะ แล้วเราก็จะมาดู เหมือนหาของกินเลย ตรงนี้ก็ จะเป็น หญ้าเนเปียนะคะ ที่ ฝังไว้ห่างๆไว้นะคะ ฝังไว้ ก็เริ่มแตกยอดแล้วค่ะ ค่ะ เริ่มแตกยอดแล้วนะคะ เริ่มขึ้นแล้ว จะปลูกเป็นจุดๆไปนะคะ เพราะว่าบริเวณบ้านแคบ จะถางก็ ดินมันแข็งนะคะ ปลูกยังไม่ได้ นี่จะเป็นมะเขือยักษ์ นี่นะคะ ที่แม่ควานปลูกไว้ ต้นนี้โอ้มีลูก 4 ลูกค่ะ เนี่ยค่ะ 3 ลูกนี่ก็ ซุปได้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ มะเขือยักษ์ ปลูกอยู่ประมาณ4 ต้นนะคะ เริ่มมีลูกให้เห็นละ เมื่อกี้เหมือนโดนเลย เหมือนมีหนามด้วยเนาะ นี่นะคะ คือบริเวณบ้าน ปลูกผักไว้เยอะนะคะ พ่อควานก็กำลังเอาหญ้าที่เกี่ยวมาให้ คุณยายนะคะ หญ้าสดๆเลยค่ะ เพิ่งเกี่ยวมาเมื่อกี้เลยค่ะ เกี่ยวที่ไหน
บ้านฉาง
อ๋อ นี่เกี่ยวมาจากบ้านฉางนะคะ ไปไกลเนาะ
ไกล40 กิโลได้
40 กิโลนะคะ พ่อควานบอกว่า 40 กิโล อันนี้เป็น บริเวณ ข้างในสวนนะคะ สวนเริ่มร่มรื่นแล้วค่ะ เขียวชอุ่มเลยนะคะ มาดูช้างต่อ อันนี้เขาเรียกว่าหญ้าลำนะคะ คล้ายๆเนเปียนะคะ แต่ว่าเขาจะมีขน เครื่องในไก่ <laughs> เสียงประกาศขายเครื่องในไก่นะคะ <laughs> ก็ห่างหายนะคะ ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ รู้สึกว่า เหนื่อยท้อนะคะ ก็เลยหยุดพักก่อน ให้มีแรง ให้มีกำลังใจก่อน สร้างกำลังใจก่อน ก็ดูแลช้างต่อไปอะค่ะ ช่วงนี้เหนื่อยๆค่ะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปสักเท่าไหร่ มาดูคุณยายคำแพงนะคะ กินหญ้าเนาะ ว้าว กินดีเลย กรอบนะคะ อร่อยเลยค่ะ เพิ่งเกี่ยวมาแบบ สดๆใหม่ๆ แล้วก็จะมาดู ผักนะคะ ผักที่แม่ควานปลูกไว้ มีอะไรบ้าง นำเสนอเลยค่ะ คือต้น มะละกอของเรานะคะ ดูค่ะ ลูกติดจนถึง โอ้โห ดกจนถึงยอดเลยนะคะ นู่นนะคะ ถึงปลายยอดเลย ก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์อะไรเนาะ เนี่ยค่ะ ลูกใหญ่มาก แล้วก็ดกมากด้วย เนี่ยค่ะ ไร้เมล็ดนะคะ แต่บางลูกก็มีเมล็ดนะ แต่แม่ควานพยายามที่จะเก็บเมล็ดไว้เพื่อที่จะเพาะพันธุ์ต่อนะคะ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง ไม่ติดลูกนะคะ ติดแค่ลูกเดียวเอง นอกนั้นก็เป็นดอก เป็นดอกนะ มาดูต่อ รู้สึกเสียใจมากเลย ไก่ไข่ของแม่ควาน ตายไป1ตัวนะคะ เหลือแค่2ตัวเอง เขาไม่สบายมาหลายวันแล้วนะคะ เหลือแค่2ตัว แต่ก็ลูกว่า เอ้ย แต่ก็มีไข่ ให้เรากินวันละ2ฟองนะคะ ก็แสดงว่าปกติมันก็2ฟองอยู่แล้ว ก็แสดงว่าไก่ตัวนั้นไม่ไข่นะคะ เขาก็ตายไปแล้ว นี่จะเป็นหญ้าเนเปียนะคะ ที่พ่อควานปลูกไว้ 2 3 4 หลุม เดี๋ยวแม่ควานว่างๆแม่ควานจะ มาถางบริเวณนี้นะคะ เนี่ยถางบริเวณนี้แล้วปลูกเนเปีย ปลูกหญ้าเนเปียให้ช้างนะคะ นี่จะเป็นอ้อย หวานค่ะพันธุ์นี้หวาน นี่นะคะ พามาดูมีมะเขือพวง มีมะเขือ เปราะ มะอึก นะคะ มีต้นกล้วย เดี๋ยวพามาดูต้นกล้วยก่อน จะมีต้นกล้วยด้วยนะคะ อันนี้แก่แล้ว แต่ว่ายังไม่ตัดเนาะเอาไว้ก่อน เนี่ยค่ะ ก็เริ่ม แตกหน่อ นู่นนะคะ เนี่ยก็มี ดินค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะคะ แร่ธาตุเยอะ เนี่ยค่ะ หลายต้นอยู่ ทางโน้นก็มีต้นหนึ่งก็มาเจอคุณยาย <laughs> ผักก็มีเยอะนะคะ ก็ประมาณนี้ เดินมาปุ๊บ มาเจอคุณยาย นี่นะคะ กินหญ้า อะไรผา ผา สวัสดีครับก่อน ตาสวยมากเลยค่ะ <laughs> ไปไหนมาลูก มูมูไปไหน มูมูไปไหน หมาที่บ้านนะคะ เจ้าภูผานะคะ เลี้ยงมาแต่เด็กน่ารักมาก พันธุ์บางแก้วผสมนะคะ ผสมอะไรไม่รู้ ปนเปไปหมด ผาลูก ผา ผาหันมานี่ดิ ผาหันมามองแม่ก่อนเนาะ ผาเอ้ย สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน เดี๋ยวให้โชว์ตาก่อน ตาสวย <laughs> ใส่แว่นด้วย เป็นตัวผู้นะคะ เพศผู้ นู่น คุณยายอยู่นู่น กินหญ้าใหญ่เลยค่ะ อะไร มูมูไปไหนลูก มูมูไปไหน มองหน้า กินหญ้าอย่างสบายใจเลย เขาอารมณ์ดีนะคะ หูเขาพับ คุณยายตาบอดข้างหนึ่งนะคะ ตาบอดฝั่งขวา มองเห็นแค่ข้างเดียวนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ